สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องแม่น้องนิต้า มื้อนี้เรากำลังสิไปท่าแตง แต่ว่าเรามาแวะตาดเยื้อง พาเอื้อยปุ้ยอ้ายไมโกมา เพราะว่าเลาบ่ทันได้เคยมาตาดเยื้องมาก่อนหั้นเลามา อ้ายไมโกมาอยู่แต่ว่าไปตาด ตาดฟาน เดี๋ยวสิไปเบิ่งเลาเครื่อง เลาซื้อเครื่องเลาสิซื้อเครื่องที่ว่าถือกลับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
แม่นแล้วเนาะมันต้องมันต้องคู่เนาะมีแต่มีคันแล้วก็ต้องมีโอ
อืม แม่นแม่น
มีเฮามีโอแล้วก็ต้องมีคัน
ตัวนี้เป็นน้ำยาชุดน้ำยา
อันนี้โอ
อันนั้นคุก
ขัน โอ
ตัวนี้คัน
แล้วก็ขัน อืม
คันเอื่อยนะคัน
ขัน
ต้องเอาไล่คือกันจังนะ
แม่นมันคู่กันเดะ
มันคู่กันเนี่ยเวลาเราถ่ายรูป
อืม อืม ราคาเท่าใดนี่ตัวนี้
ตัวนี้สองแสนเจ็ด
โอ้
เอาเอาเอาถือกันเอาสี่แสนหาซะแม่ลูกสิเอาเป็นคู่
โอ้บนให้ลง
ลดให้แด่เพิ่นสิ
อืมนี่ก็เป็นลายไม้สักนี่ดิตัวนี้ก็เป็นลายไม้สัก
ซื้อมาตอน
อืม อัน อันนี้หยังนี่แหม
ไม่นวด
ไม้นวด
ซื้อไปให้ผัว
โอ้โหข้อยเอาข้อยเอามือนวด
เอามือหน่อยเหรอ
ผัวผัวข้อยมักมือ
มานี่คนสีขาดให้ตัวนี้นะ
โอ้ เครื่อง เป็นผ้าฝ้าย สิน สายแอว สายแอวเงินนี่ เสื้อ เป็นผ้าฝ้าย ส้งช้างอีก ส้งช้างก็มี
คันคันสี่แสนหาลูกเอาเป็นคู่เลยแม่
บ่ได้เอาจังซี่ซะเอาห้าแสน
คันคันสี่สี่แสนหาลูกเอาเป็นคู่เลย
นี่ก็ของใส่แขน
เอาอัน
อืม งามเว้ย
ใส่ติ
สี่แสนหกซะเอาได้สิบพันนั่นแหละ
หาหันลาลุ้นให้ลุ้นแน่
ห้าบ่ได้กำไรบ่ได้กำไรเลยหกพันยังได้ห้าพันกีบสองอันได้สิบพันนั่นน่ะ
สวยแด
อืม
อย่างนั้น
นี่
ของใส่แขน
เป็นเป็นใส่แขนแบบอันนี้ซื่อๆเอาบ่ไปเปิดเอาเลยเนาะ
อืม อืม อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้สามสิบห้าค่ะ
โอ้
สวยอยู่แด
งาม
สีมันยกดีเอล่าบ่ใส่บ่เอื้อปุ้ยให้
บ่ฮู้เพิ่นก็มักอยู่ได้แบบสิ
หั้นแหละ
หากบ่มาเลือกเอานี่
มารุมพุ่มผัวเด้
เราบ่เห็น
เราบ่เห็นติ
<laughs> สตาก็มักอยู่
หน้าตาก็มากเด้เนาะ
อืมงาม นี่ก็งาม
อยากเอิ้นเด็กๆมาเด้เดี๋ยวไปเอิ้นเด็กๆก่อน
อืม เด้ <coughs>
ใส่คนละอันเนาะมันจะค่อยสิดูดีได้จังหน่อย
โอ้ย พวกเพิ่นไปไกลขนาด
อืมก็อย่า สูงซ่า
เลือกมึงเลือกใส่ออกมา พวกผมเพิ่นบ่ทันแซดเลยบ่
เครื่อง
งามเนาะแต่ว่าเฮามาคำโหดและมีติดนำเนาะแม่เนาะ
อืม สลิงใส่คือสิคือเอ้ยสุนี่
แมน
เดี๋ยวปุ้ยใส่ก็เป็นตาหากใส่ก็ต้องใส่คู่กัน
สวยได้สีสวยงามได้นะสี
แม่นงามอะ
หวานแวว พอดีไปใส่เฮ็ดมิวสิกวิดีโอแล้วล่ะ
แม่น
คู่กัน
จังไดถือใจแล้วก็อยากได้เอง
คนก็อยากได้คือกัน
บ่ได้มาโดนโดนแหละ
ถือใจแล้วอยากได้เอง
อืม
เพราะว่าอันขั้นเอล่าถือโอ่งเอ๋ยก็ถือขันถ่ายหูมันงาม
ฝนตกหากเช้าได้นี่
หันแล้ว
ลงไปหลุมนี่คือสิมื่นขนาด เขาถ่ายอยู่ทางลง
พวกเพิ่นสิย่างลง
แม่นติ
ใส่ไปซื้อมาบอกค่ะไม่ได้ถามราคา มาเอาสี่สิบพัน พี่โซ่เนี่ยแล้วก็ย่างนี่
<laughs>
คุยว่าเสียนเลยมาใส่เกิน
เนื้อมันใส่สบาย
แม่น น้องใส่บ่ได้
ใส่ได้อยืดแต่ขั้นโมเมนต์แบบนี้
โอ้ โอ้ค่ะ มามันเลย
นี่ทางลง
ได้บ่
อย่าระวังมืนเด้อ งูเปล่า งูเปล่า
บ่พวกเอื้อยเราอันนั้นพวกลูกเจ้าของ
เอ้า
ทางที่ก็ด้วยเป็นหัวคันได
ระวังมืนเด้อเอ้ยปุ๋ย น้องย่านเด้ แต่ก่อนข้าวเหียนหันมาหลินเรื่อยๆเลยได้เพราะว่ามันไกลเด้ถ้ากับกระซิบรักกันแหละแต่นี่หอดปากซอง
มากับไผ
มากับหมู่ข้าวเย็นมปลายขี่รถจักรมา
เยอะ เยอะ เออเออ เยอะ
<laughs>
ขี่ขนาดขี่น้ำผู้บ่าวยังขี่เนาะ
เขา เขาเป็นเขาเป็นสาว
เยอะ ขัดเดียวนี่เด้
จ้า
แต่ยังสาวอยู่
อู้เป็น โอ้ย
สาวเหิมเด้
โอ้ย
รุ่นเดียวกัน
<laughs> ย่างท่าน่ะเป็นตามือ
ตั้งอีโตห้ากับเก้าสี่ปีเนาะ
แม่น
คิดว่ามันมีคิดว่าซ้ำกัน
โอ้คนละอีเด้
เออปุ๋ยย่างข่อยเป็นตายากเด้ ถือเกิดมาคู่เดียวบ่เออปุ๋ย
บ่มีอยู่
โอ้ใครแน่บ่
สามคู่ปุ่น
บ่ไปว่าอยู่พุ่นเฮาจังได้เปลี่ยนแน่ดิ
แล้วก็เลยเดี๋ยวก่อนเด้อจะไปเอาไก่เลย โอ้มันคือนอกเนาะ
โอ้ยมัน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 ใหญ่บ่แม่นมันใหญ่ เครื่องมันหามันใหญ่
อ่า
เครื่องเรามันน้อย
คอยเด้อเออปุ๋ยมื่นเด้อบ่นี้มันมักมื่นเด้ทางดินเด้อนี่
โอ้ คือแบบว่าไม่ถูก
<laughs>
จะไม่ถูกตอนนั้น
เจ้าหน่อยก็บอกเอื้อปุ๋ยว่าระวังหมื่นสิหมื่นเองอะเด้ คอยนี่สิหมื่นเองเอื้อปุ๋ย
โอ้ย เจอเพื่อนไทยแล้วเดินเพื่อนสู้นะ
ฮะ เขาใส่คู่กับผัวเขาดิ
เยอะ ทำมีหัวตื่นได้หรอ
โอ้ย พูดเป็นตะมื่นเลย
โอ้
เขาสิหายางบนหยา
คอยยางยังไม่ตู้ เฮ้ยไม่ตู้
<laughs> ทางนั้นก็ประคับประคองกันอยู่ยานหมื่น
ไม่เป็นเศร้าไม่ตู้ ไม่เป็นเศร้ามาเห็นไหม
เกิดเอื้อปุ๋ยสูง
ตามนี่ก็ยางยงยงยงไปทั้งหนาว ไม่อยู่แถวเพียงมือนะ มีท้องที่หนาวเลย
ว้า โอ้สูงสูง นิต้านิต้า
โอ้โห
<laughs> เจ้าของสอง
ไฟฟ้า
โรสตา
แม่เราไปคาเรา เขาเนี่ย แล้วพัดใจเกิดมา
เอาคนท้ายให้จ้ะ เอา
เพราะพัดใจเกิดมาเลยเพราะขนาดสถานที่ ของแก่แม่ พี่น้อง
งามเนาะแมน เขาลงเลยเขาที่ข้างในลงแต่ว่าไม่ยาก
เออบ่ลง
มึงไงถ้าลงไป ที่ข้างในมันน่าไปเหยียบเด้อ
ใจเป็น
ได้ปุ๋ยได้โอกับขัน เด็ก
ไอ้วะหรือว่ามัน
Bought that?
กับขันนะ
Is it one time?
โอ้ยที่เขาใส่บา
Uh,
ไม่ใส่ก็คือใส่กับกูกัน
อยู่บนมีเหรอ เดะระวังเด้อ
แม่ใหญ่เลย
เดี๋ยวก็
ไม่บอกไม่
เดี๋ยวก็ให้แม่
แม่เราใหญ่
<laughs> ซื้อไปฝากแม่แน่ให้ตัวเองแน่ อากาศดีๆเนาะต่างจากปากเซ่ปากเซ่ฮ้อนขนาด
Watch out for ant hills, man. อย่าไปยืนอยู่
โอ้ระวังหมดเด้อ
เราหนักนี่ ระวังเลย
ออกจากนี้ก็ซีไปทาเตงเลย โอ้ยวันด้า
ป้า จ้าเอ้ย
มาน่ะ no
มือแน่ด้า
เอ๊ะอยากถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายหูก่อนใส่ปิดใส่ก่อนใส่ ตอนนี้ก็มาหอดแล้วหอดที่พัก ที่พักท่าแตงอากาศก็ดีดี แต่ว่าฝนฝนมันตกกำลังเช้า
กินหน่อย
สองสันเนาะมันเป็นสองสัน ขนมขนมมี แต่เราก็ต้องได้เสียเงินอีกแหละ อยู่นี่มีมีมันมีอาหารเช้าให้ โอ้โอ้ คักเด้ เราเรามาพัก หลายเทื่อแล้วอยู่นี่ นี่โอ้โอ้ ฝนตก เปียกคักก็ซ่าฝนก็ อืม คักเด้ ห้องน้ำป้ามีอ่างน้ำนำ โอเค เดี๋ยวสินอนพักก่อนวันดาก็อยู่นำสาวลิงกับบ่าวเป่าพู้นนิตาก็อยู่นำอ่า อยู่นำเอื้อยเพิ่น คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปอ่า อี พี ต่อไปอีก บ๊ายบาย